คนฉีดหารูเองอะ
อ่านี่กำลังดู
ผมเองครับ
ดูขุยมอดอยู่นะครับ
ใช่ แต่พี่ปั๊บต้นนี้มันก็แห้งหมดรอบเลยนะ
แค่
เนาะ
อืม
แห้งรอบเลยเนี่ย
อันนี้แห้งสนิทเลย
ใช่
มันไม่มีเยิ้มเลยเนาะ
อ่ะพี่ลองดูดิ
เนี่ย พี่ปั๊บไปตามรูเนี่ยพี่ปั๊บเห็นไหมรูมอดนะ
เนี่ยไม่มีเยิ้มเลย อืม
เนี่ยขุยขุยไม่มีแล้วพี่เนี่ย
ว่ามันไม่มีเยิ้มเลยอะ
เนี่ย
เนี่ย
แห้งกิ๊บอะ
เนี่ยครับ
ใช่ ไม่ออกอาการทีเดียวรู้เรื่อง
ไม่เดี๋ยวเดี๋ยววันที่ยี่สิบห้าเดี๋ยวไล่ตั้งแต่หน้าบ้านยันข้างในเลยนะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
<laughs> เอาให้แห้งงี้เลยใช่ไหม
เอาเอาเอางั้นเลยนะพี่โอเค
ใช่ ทั้งวันน่ะ
อืม
แล้วเดี๋ยวตอนเย็นค่อยตบตูด
<laughs>
<laughs>
โอเคแห้ง
ตรงไหนทั่วสวนถ้าแห้งปุ๊บนะเดี๋ยวมันมีที่อื่นอีก
ครับ
อืม
นี่ไง
ไอไอเนี่ยต้องโคม่าครับ
แห้งหมด ครับ
อือฮึ
ใช่
ไอ
แต่ว่าคนเนี่ยต้องจอห์นนี่วอลเกอร์
อาชา
<laughs>
รีเจนซี่
อาริเจนซี่
ฝรั่งดีไทย
โอ้แต่แต่ขุยมอดไม่มีแล้วพี่ปั๊บ
ใช่ขุยมอดไม่เห็นแล้ว
เพราะว่าอันเนี้ย
ครับผม
ถ้าเห็นเนี่ยเรามองแค่นี้เราก็เห็นแล้วครับ
ไม่ใช่อะมอดอัน
ครับ
ขุยมอดเนี่ย
เนี้ยต้นอันนี้เยอะเนาะตอนที่
เยอะ
โอ้อันเนี้ย
ทำอันครั้งแรกอ่ะอันเนี้ยเยอะ
ต้นต้นเนี้ยมอดเยอะ
ต้นนี้เยอะ
ใช่
มอดเยอะใช่ไหม
ครับผม
มอด
ครับอ่ะไปดู
มอดเยอะ
เยอะเลยแหละ
ใกล้ๆ ไปดูตรงรูนะ
นี่ฉีดมอดรอบเดียวนะอาจารย์
เนี่ยครับอาจารย์นี่อันนี้คือรู
นะครับ
ใช่ค่ะ
รูหมดเลยเนี่ยครับนี่หมดรู
รู
อันนี้รอบเดียวนะ
เนี่ยครับ
ขอถ่ายรูป
อันนี้รูเก่าก็ไม่มีขุย
เข้าไม่ออกนะ
ครับ
รูใหม่ไม่มีขุยนะครับ ขุยมอดนี่ดูไม่ยากอยู่ละ
นี่ครับ อืม
มันเป็นขุยขุยก็คือเป็นขุยไม้นะครับ
นี่รูนี้ รูนี้
ขุยไม้สีสดๆ ออกมาให้เห็นก็คือไม่มีละ
อันนี้คือพิพูนิว
อือฮึ
เห็นเห็นต้นสองเดือนไหม
รอบเดียวครับ
รอบเดียว
ครับผม
แบบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์
เทียบเลย
ใช่ไหมครับ
เหรอออกแล้วเหรอ
แบบแปดสิบเปอร์เซ็นต์ครับพิพูนิวแบบแปดสิบเปอร์เซ็นต์
โอเคครับ คือเราก็แนะนำลูกค้าว่า ห้าเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวนี้มันไม่หายแล้ว
ครับ
นะครับ มันดื้อยาไปแล้ว ถ้าถ้าสูตรปกติเขาใช้เป็นฟิโฟนิล ห้าเปอร์เซ็นต์ เอส ซี นะครับ มันจะดื้อไปแล้ว อันนี้เราใช้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ คือแรงกว่า สิบสี่ เท่า
ครับ
ครับ เอามาใช้ ต้นไม้ไม่ตาย อ่ะ อย่างหนึ่งก่อน ยาแรงไหม แรงนะครับเราให้โดสแรง
ครับ
ฟิโฟนิลแรงด้วย แล้วก็โคม่าก็แรงด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม
อ่า ทีเนี้ย ไอ ไอแรงเนี่ย อ่า ฟิโฟนิล พี่ พี่ต๊อกใช้อัตราเท่าไหร่นะครับ
หนึ่งซอง
หนึ่งซองอ่ะ
หนึ่งซองอะต่อน้ำห้า
ห้าสิบกรัม
ห้าลิตร
ห้าสิบกรัม ห้าลิตรโอเคครับ
ครับผม
ห้าสิบกรัมห้าลิตร
แล้วเสร็จแล้วว่าผมก็บวกอะตอมเข้าไปด้วย
ครับ
ครับบวก
อะตอมก็โดสปกติเลย
โดสปกติครับอาจารย์โดสปกติแต่ว่าช่วงนั้นนะตอนที่ผมมาทำอะ
โอเคครับ
คือ ถากเสร็จแล้วใช่ไหมครับถากเสร็จแล้ว
ครับ
แล้วก็เอาเข็มเนี่ย ดึงสลิงอะ
ครับ
อัดเข้าไปในรูครับ
อ๋อใช้เข็มสลิงแทงเข้าไปในรู
อัดเข้าไปในรู ใช่ครับ
ครับผม
ใช้ไล่ไล่ทีละรูละรูละรู
ไล่ทีละรู โอเค
พอเสร็จแล้วเราฆ่าหม้อเสร็จแล้วผมก็ต้องใช้โคม่าแบบเพียวๆเลยคือฆ่าเชื้อทั้งหมดเลยครับเนี่ย
ครับ ก็คือฉีดในฟอกกี้
ใช่ครับป๊อกป๊อกกี้อ่ะฉีดฟึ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 ดเสร็จแล้วทิ้งไว้คืนนึงให้โคม่ามันออกฤทธิ์ก่อนครับให้โคม่าออกฤทธิ์ก่อนแล้วเสร็จแล้วอะเช้ามาเช้ามาปุ๊บเดี๋ยวเราค่อย
ครับผม <coughs> ครับ อืมอืม ครับ
มาทาลัดแตนกับ
ครับ
เฮกโตอีกทีนึง
โอเคครับ
นั่นแหละครับ
ทีนี้โคม่าแล้วก็ฟิโพนิลเราใช้เยอะนะครับ คือยาที่เราบอกเนี่ยคือเป็นยาฤทธิ์เย็น นะครับ แต่ถ้าเป็นยาฤทธิ์ร้อนเนี่ยแน่นอนว่าใบเบยเนี่ยมันจะเหลืองกับร่วง นะครับ พอใช้ยาฤทธิ์เย็นก็อย่างที่เห็นนะครับ คือต้นไม่มีเอฟเฟกต์ไม่มีใบไหม้นะครับ ไม่มีอาการกิ่งแห้ง แห้งแบบอ่าแห้งเพราะว่ายามันออกฤทธิ์ร้อนไป ไม่มีอาการอย่างนั้นนะครับ แต่โรคมันแห้งอยู่แล้ว นะครับ แล้วก็ไม่ทิ้งใบนะครับ เพราะงั้นเอฟเฟกต์ต่อต้นไม่มีปัญหานะครับ อันนี้ให้ดูเป็นเคสครับ